สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ อ้าโหอีหยังยาคือกองใหญ่แท้
อืมเดี๋ยวนะคะ อ่านดู อ่านเบิ่งดูบัตรส่งทางไผ
รอตอสนองคุ้มเจริญ
อืม ย่าอาซีบ่
คลองหลวงปราจีนแมน ส่งให้ย่าอาชิ จันทางเราอะ <laughs> นามสกุลยาอาชิคือบูแท้
<laughs> เออ จันทางบ่
จันทาง
ย่าอาซี
มาลุ้นกันนะคะ ว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ
เป็นอะไรนะคะ มารุ้นเด้อพี่น้องมามา
เอ้ยลุ้นซอยจ้าเด้อ บ่แม่นของเฮาเฮาก็ลุ้นพี่น้องเอ้ย
อ่า นี่ไง ใช่อีหลี ถึงแล้วนะคะป้าบัว ถึงแล้วจ้า
โอ้อีหยังย่า
อันนี้เขา จะเอาเข้าไปให้นี้เพื่อนบอกว่าฝากให้น้องน้ำมนต์
โอ้ยรองเท้าพี่น้องพูดอ่ะ
รองเท้า
เปิดพูดอ่ะเกิด <laughs> ตีน โอ
มา
้
มาไม่ทัน ลุงช่างไปแล้ว
เยอะแยะเลย
แต่ว่าเป็นของน้องน้ำมนต์
เปิดมีแต่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
เราก็จะยกเข้าไปให้น้องน้ำมนต์
พูดนะ รองเท้ามีแต่คู่สวยๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
มีแต่คู่งามๆเลยนะคะ
อืม
พูดนะแต่ละคู่เบิ่งโลดความยาวตีนมัน <laughs> โอ้ยบ่แม่นใหญ่กว่าพ่อเพิ่นบ่พูดอ่ะ
สีน้ำมนต์
อ่ะโห ปู่พองก็ใส่ได้รุ่นนี้
อืม
แต่ บ่ได้ไปใส่แล้วบ่ได้ใส่แล้วละแต่เก่า
ไม่ได้ไปใช้แล้ว
<laughs> เออ แต่เก่าก็ของมักหั้นแหล้วโอ
เบอร์เบอร์เพน้เลยเนี่ย
มีแต่เบอร์บักเอฟเลย
อืม
เบอร์หยังแล้วยายสะไดเบอร์มันอยู่หม่องใดรู้
เบอร์ใหญ่
มีแต่ยี่ห้อทั้งนั้นเลย
อืม
มีแต่รองเท้ายี่ห้อดีๆทั้งนั้นเลย รู้หลักแค่คู่เลยเนี่ยหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่
สาม สี่ห้า
ห้าคู่มันบอก
ห้ายังนี่ดิ หกเจ็ดทางใต้อีก
มันเจออีก
ประมาณเจ็ดแปดคู่นะโอ
อ่าแล้วว่าอันอยากฝากเยอะก็หันอยู่แต่ว่ายังเยอะเหลือเยอะว่าสั่น
้ โอ้
แต่มันก็มันหมดมันได้แค่นั้น
เออเพิ่นขายบ่เพิ่น
เพื่อนเพื่อนบอกว่าของหลาน
โอ้โอ้มีแต่
ที่เขาใส่แค่ครั้งเออยังใหม่ๆอยู่เลยเขาไม่ได้ใส่
ยังใหม่ๆเนาะ เออ
เป็นของหลานเพื่อนเพิ่นมาแล้วเขาไม่ได้ใส่แล้วก็แล้วก็เลย
โอ้
เอามาให้น้องน้ำมนต์
ป้าเขาซื้อผลึกแท้เนาะ มีแต่คู่งามๆ
อืม หลานมันเป็นหลานเท่าเท่ากับตัวน้องน้ำมนต์นี่แหละหลานเพิ่นนะ
โอ้
แล้วก็เลยบอกเอามาให้น้องน้ำมนต์อืม
พอดีเลยติ อืมเกิดวัยรุ่นพี่น้องเอ้ยมีแต่ยี่ห้อของดีๆทั้งนั้นเลย ยังใหม่ๆอยู่นะคะ
อ่ะ อันนี้ก็ เดี๋ยวย่ายกเข้าไปให้น้องน้ำมนต์ให้ลุงค่ะแต่ลุงสิบบบพอดีดอก เพราะมันจะพอดีไม่ใช่ตีนลุงมันแห้งใหญ่
ใหญ่บ่
อืม
แม่นอยู่บ่
ก็จะเป็นตีนน้องน้ำมนต์เพราะมันยาวๆ
อันนี้ก็ใหญ่อยู่เด้
แต่ว่าตีนลูกมันใหญ่กว่านี้อีกนะพอเห็นเราซื้อนะ
แม่นบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกเลือกเอา
อืม
ว่าจะให้น้ำมนต์หรือให้แกก็เดี๋ยวเดี๋ยวแกเลือก
เออ ก็แล้วแต่แหละเพิ่นใส่ได้เพิ่นก็ใส่แหละ
ก็แล้วแต่เนาะ จ้ะ
อืม เอากบไปขังไว้นำ
จ้ะพอดีเอากบ ไปขังที่บ้านด้วย คนละของนะของย่านี่
เออเออ ให้หลายอยู่เด้
ถ้าว่าเราเอากิโลหนึ่งก็ได้
เออโลนึงอยู่ของเรา
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
โอ้ ควายมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ปาดหลายโตแต่พี่น้อง ควายมากินหญ้านะคะแถวนี้ โอ้ควายมีแต่ตัวอ้วนๆโอ้เยอะมาก เอฟ ซี ฝูงใหญ่เลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้สิบห้าตัวพุ่นนะ โอ้ควายผู้พี่น้องอ้วนตึกเลย ตัวผู้นะคะนี่อ้วนตึก โอ้ควายเยอะมากๆเลย นี่ทางนี้อีกนะคะ นี่ ควายผู้โอ้อย่างอ้วนเลย สองตัวนี้ก็อ้วนโอ้เขาเจ้าเลี้ยงควายอ้วนแท้พุ่นนะ โอ้พอดีเลยเนาะเล็มหญ้านะคะแถวนี้ มีแต่หญ้าอย่างเดียวเนาะไม่มีต้นไม้อะไรเลยนะคะ ดูทางเล็มล่ะ โอ้ เจ้าของเพิ่นจักอยู่ทางใดบ่เห็นนะคะโอ้บ่แม่นสิบสามเด้ผุนในป่านั่นก็มีอีกพี่น้อง โอ้บ่แม่นสิบสี่สิบห้าตัวละมั้ง พูนหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้ยสิบเก้ายี่สิบตัวพูน พูนในป่าเยอะแยะนะคะ โอ้ควายเป็นยี่สิบตัวเลย ปาดฝูงบักใหญ่เลยพี่น้อง อืม โทษนะ ปาดเลี้ยงหลายปานนี้ก็ยังอ้วนฮะนะ ยี่สิบตัวนะคะยี่สิบตัวเลย เยอะมากๆ เอฟ ซี นะคะ มาไหว้ขอพรนะคะ ก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ เดินทางกลับแล้ว ก็แดดพี่น้องเอ้ย กลับแล้วนะคะ มาจากบึงกาฬนะคะ มาจากอำเภอเซกานะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละเนาะ ไม่ไกลกันมากนะคะ โอ้ยเบิ่งแดดพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้านะคะ แดดเปรี้ยงๆเลย เมื่อวาน ช่วงบ่ายก็มีฝนนะคะ พอดีภาษาไปวัดเนาะ กลับมาถึงนาก็แวะมาที่นานะ ก็มาเจอฝนอยู่ที่นานะคะ นะ แล้วก็ไปเจอกลางทางอีกเนาะ เจอกลางทางนี่ตกหนักมากนะ พอดีภาษาก็มีผ้ายางมานะคะ ก็เลย ไม่เปียกนะคะ